เห็ดผึ้ง ดอกเดียวเห็ดผึ้งไปแกงแซ่บคือกันจ้ะ แม่งห้างผึ้งเพิ่นตกลงมามีไผเห็นเพิ่นเนาะบางช่วงหน้าแล้งนั่น จนว่าแห้งเหี่ยว ข้างในเพิ่น ก็มี รังผึ้งนะคะ นี่ โอ้ยน้ำผึ้งก็ขึ้น ผึ้ง แกงอร่อยเหมือนกันนะคะตัวนี้ จะออกเฟือนๆหน่อยนึง แต่ก็อร่อย สร้างออกน้ำพ่นเลยพี่น้องเห็ดผึ้ง นะคะ บ่ได้มาหาดนค่ะป่านี้ เพราะว่าคนเขาหลายหลายป่านี้บ่ทนสิดีคน ก็เลยบ่ค่อยได้มา ไปกับป่าบ่ค่อยมีคน โอ้เรื่อยๆเดี๋ยวก็พอแกงเองพี่น้อง ไม่ต้องห่วง <laughs> มันมีความอดทนนะคะ แปลก คือ เป็นน้ำพ่น พ่นหน่อยๆเอาเจาะไอ้แจะ ก็ขึ้น แต่เพิ่นสิออกไปเนาะพี่น้อง เสือเพิ่นคืออันอีหยัง ก็บ่รู้ เก็บไปทั่วจ้ะ ดอกสวยๆเลย ตะอ้อ อ้ายดีสีคือใบไม้ขนาดพี่น้อง เห็นบ่ เหียนมากลางนี่ก็ยังมีอยู่ พวกตะเอตะแอะ ดอกน้อยๆเอาไปต้มน้ำนึ่งแล้วก็แกงก็ แซ่บคือกันนะความหืนเพิ่นสิหายไปเนาะ บ่ขมเด้จ้ะแต่ว่าเพิ่นจะออกหืนนิดนึง ออกหืนเปรี้ยวๆ โอ้ยนี่ สองดอก สวยสามอยู่ข้างในกันพี่น้อง เห็นบ่ ดอกหนึ่ง สดใสสายตา มองหาสาวใด เพลงอีกแล้ว ของสายสายตามองหาเห็ดนี่แหละเนาะ เผื่อมีอีก โอ้ ได้อยู่ ไปเก็บมากับพ่ออ้อ กิน แกงเห็ดมันก็ไข่กว่าแกงอย่างอื่นได้จ้ะพี่น้อง มันได้สด <laughs> มีแห้ง สำหรับ ผู้สูงวัยเนาะ เด็กน้อยเด็กหนุ่มเพิ่นก็บ่มักแล้วเพิ่นมักรสแซ่บๆจี๊ดๆจัดๆเตี๋ยวต้มยำไปจั่งซั้น แต่สำหรับเรา วัยเกษียณแล้วเราก็ชอบแบบนี้เลยค่ะ แกงเห็ดแกงจืด พอได้ซด น้ำ ตัวเขาลงคอเนาะ กำลังดอกน้อยๆเขาเป็น สีคือใบไม้เนาะจ้ะ เพิ่นจะบ่ค่อยเห็น ต้องให้เพิ่นบานอีกกว่านี้จักหน่อย จะมองเห็นเยอะอยู่จ้ะ อันนี้มันเรามาตอนมันกำลัง ตุ่มๆ ก็เลยหายากหน่อย ก็เห็ดเผิ่งชนิดหนึ่งเลยค่ะเห็ดเผิ่งไข่ ก็เอิ่น แกงแซ่บคือกันจ้ะอันนี้บ่ขม ไม่ขมไม่เฟื่อนนะคะแกงคือเห็ดเผิ่งแดงเนี่ยเลยจ้ะ ที่ออกหลายๆเนี่ย ออกหลายๆแกงแซ่บด้วยจ้ะนี่ โอ้เห็ดดิน คู่หนึ่ง เห็ดดินหรือว่า เห็ด ประเภทเห็ด น้ำหมาก ชนิดหนึ่งเนาะ สวยคือกัน ดอกอ่อนก็มี สามดอก โอ้ย แกงเห็ดรวมอีกแล้วพี่น้อง วันนี้นะคะ มันออกบ่นะ ออกหน้าหนาได้เป็น กอบเป็นกำกับสิไข่อยู่ ป่านี่ บ่ค่อยได้มาพี่น้อง แต่ขี่มาดู เดี๋ยวนี้บ้านอยู่ห่างไกลออกไป รถมอไซค์ก็บ่มี ก็เลยบ่ค่อยได้มาพี่น้องมื้อนี้ก็มา จักรยานไฟฟ้า แบตเบิดกลางทางเฮ็ดจั่งใดเนาะ <laughs> จูงเมื่อแล้วเนาะ ปกติมาบ่อยนะคะ ป่านี้มีเบิดทุกเห็ดคือกันค่ะ เห็ดไข่เห็ดละโงก เห็ดดินเห็ดดอนเห็ด กระปุงกระแป้ง มีเบิดจ้ะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ ไฟไหม้แน่คนหาหลายแน่ เพิ่นกะ จิบไปแล้วเนาะ ป๊าดพี่น้องงามๆนี่ ดูสิคะ สามดอกด้วยจ้ะนี่ซ้อนกันอยู่ สี่ก็ดอกข้างๆนี่จ้ะ มองติล่ะ ความสวยของหล่อน อืม เป็นกอเลย สี่ดอกนี้ กำลังอ้อๆสวยมากเลยพี่น้อง อืม เป็นเห็ดผึ้งเขาแห้งสีแสบกว่านี้จ้ะ อันนี้เป็นเห็ดผึ้ง เอิ้นชื่อบ่ถือคือกันเห็ดผึ้งมีหลายชนิดเด้อจ้ะ ส่วนใหญ่ก็เพิ่นก็บ่เป็นพิษ กินได้ทุกเห็ดขนาดเห็ดผึ้งขมก็ยังกินได้เนาะ คนก็มักแซ่บ อันนี้ก็คือกันลื่นๆ แกงแล้วออกมาลื่นๆ ปุ๊ดๆ เราก็ กินอร่อย แต่ต้มน้ำออกครั้งหนึ่งก็จะแกงอร่อยดีไม่มีรสเฝื่อนเนาะ นี่พี่น้องโอ้ย ไปก็หา งมน้ำมูนี่ละ กำลังออกหลายอยู่จ้ะ แต่มันดอกหน่อยเฮาก็บ่เห็นเนาะ สีเพิ่นคือใบไม้แห้ง ปวกหรือว่าเห็ดโคน ป่าเก่าเฮายังทันได้ไปหา เพิ่นออกนี่ละช่วง เข้าพรรษา แต่อันนี้เป็นเห็ดปวกน้ำฝนเนาะจ้ะ เข้าพรรษาก็คือจะออกเห็ดปวกใหญ่เห็ดปวกขาวจ้ะ นี้เรายังไม่ เข้าพรรษาเราก็ยังไม่ไป